วันนี้นะคะ อุ๋มก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันการ Hack Email ของเราค่ะ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ อุ๋มได้ข่าวยูทูบเบอร์หลายๆช่องเนี่ยโดน Hack ช่องเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้อุ๋มก็เลยอยากจะออกมาแนะนำนะคะ วิธีการป้องกันการ Hack Email ของเรานะคะ ส่วนวิธีจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามอุ๋มไปดูพร้อมๆกันค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะ ช่องของพี่ Bie The Ska นะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยก็เพิ่งจะโดน Hack ไป
คือทุกคนตอนนี้บน ไอ จี แล้วก็บน ไลน์ผมมีคนทักมาบอกว่าพี่บี้โดน Hack ผมรู้แล้วแต่ตอนตอนนี้ผมพยายามติดต่อ YouTube เพื่อจะเอาช่องกลับคืนอ่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะ ก็จะเป็นช่องของ Master J Gamer นะคะที่โดน Hack ไปเหมือนกัน ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยก็จะโดนวิธี Hack แตกต่างกันไปนะคะ Bie The Ska เนี่ยจริงๆเขามีการป้องกันการเข้าถึงอีเมล สอง ขั้นตอนแล้วนะคะ แต่ก็ยังโดน Hack อยู่ก็เนื่องจากว่าช่องของพี่ Bie The Ska เนี่ยเป็นช่องค่อนข้างใหญ่ จึงมีแอดมินหลายคนใช่ไหมคะ ฉะนั้นพี่บี้เขาก็เลยคาดการณ์ว่าแอดมินอาจจะเผลอไปกดลิงก์ที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าลิงก์ที่มีมาแวร์แฝงอยู่นะคะ จึงทำให้เกิดการ Hack ได้ง่ายๆค่ะในส่วนของช่องพี่ Master J Gamer นะคะ พี่เขาไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปสอนโกงเกมนะคะ และพี่เขาก็ไปเผลอกดลิงก์ใต้คลิปค่ะ ตัวนี้นะคะจึงทำให้ตัวเครื่องพี่เขาเนี่ยเกิดมาแวร์หรือว่าไวรัสติดเข้าไปที่เครื่องค่ะ ทำให้เกิดการ Hack Email ได้ค่ะ ทีนี้เราก็รู้ปัญหาของการ Hack Email ของเราแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการป้องกันการโดน Hack Email ค่ะสำหรับมือถือของ Android นะคะ ก็เข้าไปง่ายๆเลยก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะคะจากนั้นก็เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า Google ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่การจัดการบัญชี Google นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนตรงมุมตรงนี้นะคะ ไปที่ความปลอดภัยค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ อุปกรณ์ของคุณตัวนี้นะคะ เขาก็จะโชว์รายละเอียดว่าตัวบัญชีตัวอีเมลของเราเนี่ยไปล็อกอินที่เครื่องอุปกรณ์ไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดเราไปเจออุปกรณ์ที่เราไม่รู้จักหรือว่าเราไม่คุ้นเคยนะคะ เราก็สามารถลบอุปกรณ์นั้นออกจากตัวบัญชี Gmail ของเราได้เลยนะคะ วิธีลบค่ะก็ไปที่ตัวสามจุดตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ออกจากระบบค่ะ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถไปเปลี่ยนรหัส Gmail ได้เลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราลบออกไปเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นอุ่มแนะนำค่ะ ให้ไปเปลี่ยนรหัสอีเมลด้วยค่ะ วิธีป้องกันวิธีที่สองนะคะ อุ่มแนะนำนะคะ ให้ใช้เบอร์โทรส่วนตัวกับเบอร์โทร งานเนี่ยแยกกันนะคะ เพราะว่าอีเมลแต่ละอีเมลเนี่ยเราก็จะมีอีเมลส่วนตัวแล้วก็อีเมลงานแนะนำให้แยกเบอร์โทรออกจากกันด้วยนะคะ ก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเอาเบอร์โทรที่เป็นการเชื่อมต่อกับอีเมลงานเนี่ยไปล็อกอินเข้ากับเว็บไซต์อื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเกิดการโดน Hack เอาง่ายๆนะคะ ก็เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้มี เอส เอ็ม เอส ปลอมส่งเข้ามาเยอะมากๆเลย ก็คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส เราไปกดลิงก์ตามที่เขาส่งมานะคะ ตัวนี้ทางตัวแฮกเกอร์เนี่ยอาจจะล้วงเอาข้อมูลของเราจากตัวการกดเข้าใช้งานลิงก์นี้ก็ได้ค่ะ วิธีที่สามนะคะในการป้องกันการ Hack Email ของเราเนี่ยอุ่มแนะนำนะคะในการตั้งรหัสผ่านค่ะ ไม่ควรตั้งเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ อุ่มแนะนำให้ตั้งเป็นประโยคคำถาม เช่น วันนี้ฉันทำอะไร หรือฉันชอบกินอะไร อะไรประมาณนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราไปตั้งเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะโดน Hack เอาง่ายๆเหมือนกันค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ อุ่มก็หวังว่าทุกคนนะคะจะให้ความสำคัญกับตัวอีเมลมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่เราจำเป็นต้องทำงานที่บ้านนะคะ เราก็ต้องใช้ตัวอีเมลเนี่ยล็อกอินเข้าใช้งานแอปต่างๆ ในการประชุมงานหรือว่าในการส่งงานนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยตัวอีเมลเนี่ยยิ่งสำคัญเอามากๆเลยนะคะ ในการใช้งานในการส่งรับข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ซึ่งตัวนี้อุ่มหวังว่าทุกคนนะคะจะให้ความสำคัญกับอีเมลมากขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียแนะนำการป้องกันการโดน Hack Email ที่นอกเหนือจากที่อุ่มแนะนำไปนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ